ช่วงนี้เรามาถึงคอลัมน์ที่คุณผู้ชมรอคอยนะครับก็คือคอลัมน์ของนะฮะคอลัมนิสต์อาวุโสของเรานะครับก็คือคุณเปลวสีเงินนะครับในคอลัมน์คนปลายซอยนะครับวันนี้เนี่ยคุณเปลวสีเงินนะครับพูดถึงเรื่องนะในหัวข้อที่ว่าไทยวันนี้อยู่ณจุดไหน
อืม
เออนะฮะไปดูกันว่านะคุณเปลวสีเงินเนี่ยนะครับดูมองแล้วนะครับตอนนี้ว่าประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ตรงจุดไหนกันเหรอ
ใช่นะเป็นการตั้ง
ไปดูในรายละเอียดกันนะฮะคุณผู้ชมครับวันนี้คุณเปลวสีเงินนะเริ่มต้นบทความนะครับตรงที่บอกว่า
ครับ
ในคำเครื่องหมายคำพูดนะครับชัชชาตินี่ไฟแรงสูงจริงๆ เป็นผู้ว่ากทมครบเดือนปุ๊บไฟไหม้ฉลองตำแหน่งสองวันติดทั้งหัวสัปดาห์และท้ายสัปดาห์ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนไฟไหม้ชุมชนบ่อนไก่ห่างไปอีกห้าวันไหม้สำเพ็งมีคนถูกไฟคลอกตายถึงสามคนสาเหตุจากเรื่องไฟฟ้าเหมือนกันบ่อนไก่ก็ว่าไฟฟ้าลัดวงจรรายสำเพ็งก็ว่าจากหม้อแปลงระเบิดไหม้สำเพ็งบ่ายวานนี้ก็คือยี่สิบหกมิถุนายนนะครับขอตำหนิทีมงานเสริมสร้างภาพลักษณ์ผู้ว่าหน่อย ล้าแล้วหรือยังไงครับแฟนๆที่รออวยเซ็งนะนึกว่าจะได้เห็นผู้ว่าซ้อนมอไซค์รีบบึ่งมาแล้วตามไลฟ์สดให้เห็นทุกระยะเหมือนไฟไหม้บ่อนไก่แต่เมื่อวานฉากนี้หายไปทั้งที่ตัวผู้ว่าไปแต่ไปแบบสามัญมนุษย์กระมัง รูดเฟซซะงิ้วหงิกไม่เห็นมีไลฟ์สดให้เห็นว่าไปแบบอวตารให้ชื่นใจเลย แม้ไปก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากเกะกะการทำงานเขาก็จริงแต่การไปยืนชี้โบ๊ชี้เบ๊แล้วแสดงวิสัยทัศน์ลุกวัวหายล้อมคอกเรื่องไฟไหม้ให้นักข่าวฟังมันส่งเดชไปนั่น มันเป็นภาพผู้ว่าทำงานทำงานทำงานตรึงอยู่ในจิตติดอยู่ใน ติดอยู่ในตาแฟนๆหนึ่งล้านสามแสนคนของยุคจักรวาลนฤมิต ตอนพิชิตตอนที่ขออภัยนะครับตอนที่คุณพิจิตรรัตนกุล เป็นผู้ว่ากทมใหม่ๆท่านหอบเสื่อหอบหมอนโชว์ไปนอนที่ศาลาว่าการกทมเลย แฟนคลับซีซาร์กันยกใหญ่เลือกผู้ว่าได้ยามกทมมาแถมท่านก็เหมือนกันเลือกเลือกชัชชาติเป็นผู้ว่าได้ผู้แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีมาทำงานทำงานทำงานสื่อโทรทัศน์หลายช่องอวยทุกวันจนอ้วกผู้ว่าขยันตื่นตีสี่ออกทำงานแล้วงานที่ว่านั่นก็คือวิ่งวิ่งวิ่งไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์สดนะครับนักอวยตกข่าวอวยชัชชาติอยู่เรื่องเดียวไม่ได้รายงานผู้ว่าเข้าส้วมตอนกี่โมงและผายลมวันละกี่ครั้งตอนไหนบ้างหอมหรือเหม็นโอ้โหมันจะขนาดนั้นเลยนะจะไลฟ์อะไรลึกซึ้งนะป่านะครับ Next Station คือที่ไหนในเมื่อผู้ว่าชัชชาติคล้ายถูกโฉลกกับไฟผมก็ชักหวั่นมันจะมีรายที่สามที่สี่ตามมาจึงอยากเตือนไว้นิด อย่าไวถึงขนาดไปถึงก่อนไฟไหม้ก็แล้วกันอวยลุงตู่ของผมดีกว่าอ่ะเปลี่ยนเรื่องนะฮะ
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
ป๋าเปลวสีเงินเปลี่ยนเรื่องมานะครับบอกว่าอวยลุงตู่ของผมดีกว่า นี่เห็นมีโพลออกมาชาวพาราเขาเลือกอุ้งอิงเป็นนายกอันดับหนึ่งแล้วนะส่วนลุงตู่หล่นไปอยู่อันดับสี่ที่คนจะเลือกเป็นนายกก็โชคดีของคนไทยประชาธิประชาธิปไตยเลือกได้ก็เชิญเลือกกันตามสบายเอาให้แลนสไลด์กันไปเลยโพลออกมาอย่างนี้เพื่อไทยคงเหมือนกระดี่ได้น้ำอยากอภิปรายคว่ำบาตรนายกสักวันนี้พรุ่งนี้ด้วยซ้ำจะได้เลือกตั้งไวๆอำนาจใหม่นายกใหม่กลิ่นมันเตะจมูกเหมือนปลาเค็มแขวนไว้บนขื่อให้เลียจมูกชะเง้อคอตั้งแทบจะหงายหลังอยู่แล้ว ฝัน มันเป็นสิ่งเดียวที่ลมแล้งช่วยเติมเต็มช่องว่างชีวิตกระสันของคนโง่เขลา ที่ตั้งที่ทั้งยามหลับและยามตื่นไม่เคยมองเห็นเงาตัวเองเลย น่ามสารเหมือนภาษาวัยรุ่น
อ่ามา
ภาษาวัยรุ่นมากนะฮะน่ามสารทั้งพ่อทั้งลูกและทั้งพรรค จักรวรรดิอำนาจตะวันตกยุโรปสหรัฐเข้าสู่ยุคซันเซ็ตที่หนาวที่กำลังจะกลายมาอาหารก็ขาดแคลนพลังงานก็ไม่มีเงินก็ต่ำค่าและด้วยสงครามลุกรานที่ฝ่ายตัวเองก่อไปทั่วทำให้เกิดภาวะผึ้งแตกรังคนเร่ร่อนอพยพลี้ภัยสงครามจากหลายชาติหลากภาษาหลั่งไหลกระจายเข้าไปทั่ว อี ยู กรรมที่ยุโรปสหรัฐก่อกำลังย้อนสนองตัวเองเป็นปัญหาที่โลกไม่แตกแต่อกตัวเองจะแตกในขณะที่คว่ำบาตรรัสเซียเขาแทนที่เขาจะตายแต่ตัวเองกลับจะตายซะเอง แค่รัสเซียปิดวาล์วแก๊สเพราะมึงไม่เรียนเนตรนารีไม่เรียนลูกเสือกันและพวกมึงหยันเตามหาเศรษฐีเมื่อไม่มีไฟฟ้าพวกมึงจึงต้องตายแหงแก่เพราะติดไฟหุงข้าวไม่เป็นไง ฝรั่งใช้เตาถ่านไม่เป็นนะคุณก้อง
อ่า อ่าครับ
ยุโรปสหรัฐตกอยู่ในสภาพลิงแก้แห และไม่เคยมีในประวัติศาสตร์วานรโลกว่าลิงสามารถแก้แหที่พันตัวเองได้คนทอดแหขณะนี้คือใครรัสเซียจีนผู้มาตามกาลเวลาแห่งบูรพาศตวรรษสู่ยุคซันไรส์นั่นเองนึกดูอีกทีเพราะอกุศลจิตเป็นมิตรอสัตย์ต่อไทยมุ่งร้ายถึงขั้นยุยงปลุกปลั่น ชักใยจันไรชนบางไทยให้ล้มชาติล้มสถาบัน มันผู้ใดในวงเล็บนะครับอันนี้คุณเปลวสีเงินใส่วงเล็บไว้มันผู้ใดคิดร้ายต่อชาติบ้านเมืองไทยมันผู้นั้นต้องวิบัติฉิบหายวอดวายไปเอง ก็เห็นตำตากันอยู่แล้วไม่ใช่หรืออินทรีที่บุญอินทรีที่บินสูงโฉบแม่นกินแต่ของเป็นตอนนี้กำลังกลายเป็นอีแร้งบินไม่ขึ้นได้แต่กระพือปีกพยุงตัวเรี่ยดินคอยจิกกินแต่ซากศพสัตว์ตาย ยุโรปนักล่าอาณานิคมจอมปล้นสะดมทรัพย์สมบัติทรัพยากรชาติอื่นไปเป็นความมั่งคั่งชาติตัวเองสมบัติที่ปล้นไปกินกันหมดแล้วแต่ยังหลงว่ายิ่งใหญ่ยิ่งตอนนี้ ความตายด้วยอดอยากจากเวรกรรมที่ทำไว้กำลังจะมาเยือนไอ้พวกไทยทาสรับจ้างจักรวรรดิอำนาจตะวันตกใต้อานัตยิวไซออนิสต์ให้ปฏิบัติการล่มชาติล้มสถาบันสู่แผนอำนาจเดียวครองโลกนั้นรู้ไว้ด้วย ลูกพี่พวกมึงกำลังถูกกรรมสนองเวรไม่ลอยแพพวกมึงก็เหมือนลอยแพที่เก่งกล้าเหิมเกริมด้วยอหังการว่าเดี๋ยวอเมริกายุโรปลูกพี่ก็จะมาช่วยพวกข้านั้นมันจบแล้วมึง ลูกพี่พวกมึงเอาแค่เอาประเทศให้รอดก็ยังยากถ้าไม่ยอมสยบจีนรัสเซียฉะนั้นไม่มีแล้วละชีสเค้กเลี้ยงหมาเอาไว้เห่าอย่างเมื่อก่อนนั่นน่ะ อันนี้คุ้นๆนะนะฮะเขาไปกินชีสเค้กกันแถวไหนนะครับนะวันซืนนะครับยี่สิบสี่มิถุนายนหกห้าเห็นไหมขั้วอำนาจโลกใหม่ในความหมาย Sunrise สู่ศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดกลุ่มบริกส์นำโดยห้าชาติหลักจีนอินเดียใหญ่สุดในเอเชียรัสเซียใหญ่สุดในยุโรปแอฟริกาใต้ใหญ่สุดในแอฟริกาบราซิลใหญ่สุดในอเมริกาใต้เขาเปิดประชุมและได้เชิญพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกของไทยเข้าร่วมประชุมบริกพลัสด้วย สิบแปด ประเทศที่เข้าร่วมนอกจากห้าชาติผู้นำกลุ่มแล้วก็มีผู้นำประเทศตลาดเกิดใหม่และประเทศกำลังพัฒนาอีกสิบสามประเทศ แอลจีเรีย อาร์เจนตินาอียิปต์อินโดคาซัคสถานเซเนกัลอิหร่านอุซเบกิสถานกัมพูชาเอธิโอเปียฟิจิมาเลเซียและไทย นายกประยุทธ์ในฐานะเป็นประเทศเจ้าภาพเอเปกพฤศจิกายนนี้ได้รับเกียรติให้กล่าวปราศัยผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ด้วยกลุ่มบริกมีประชากรรวมกว่าครึ่งของประชากรทั้งโลกมีทรัพยากรมีอาหารมีเทคโนโลยีมีพลังงานกำลังก่อตั้งสถาบันการเงินของกลุ่มบริกส์สำหรับการกู้ยืมในการลงทุนและพัฒนาประเทศสมาชิกประกบแบงก์โลกธุรกิจการค้าต่อกันไม่ใช้เงินสกุลดอลลาร์ ซึ่งเป็นแค่กระดาษเปล่าๆแต่จะใช้เงินที่มีทองคำหนุนหลังซื้อขายกันโดยตรง พูดถึงทองคำไทยเรามีทองคำมากอันดับหนึ่งอาเซียนอันดับที่ยี่สิบเอ็ดของโลกด้วยจำนวน สองร้อยยี่สิบสี่จุดหนึ่งหก ตันไม่ได้โม้นะแต่มันของจริงที่คุยนี่เพียงอยากให้เห็นภาพกว้างของประเทศไทยเราบนสังคมโลกที่สับสนอลหม่านในเวลานี้เพื่อให้รู้ว่าณขณะนี้ด้วยการนำของพลเอกประยุทธ์และการทำงานของกระทรวงต่างประเทศรัฐมนตรีดอนวางตำแหน่งประเทศเราไว้ณจุดสมดุลจุดไหนบนปลายเข็มโลก รู้แล้วก็คงเบาใจกันนะ เรื่องการเดินแต้มบนเวทีโลกนั้นสงบสยบเคลื่อนไหวคือให้ผลงานที่ปรากฏเป็นตัวพูดเองนั่นคือสไตล์การทำงานเดินบนเส้นลวดกลางหุบเหวของคนกระทรวงต่างประเทศบนการนำของรัฐมนตรีดอนไม่มีขั้วไหนที่ไทยจะไม่เป็นมิตร ชานเรือนไทยมีน้ำท่าปลาข้าวและหมากพลูพร้อมต้อนรับเสมอหน้าด้วยจริงใจ ไม่ว่าชาติไหนขอให้มามิตรไทยทั้งนั้น ขออย่างเดียวอย่าเป็นใส่เครื่องหมายในคำพูดตัวโตๆนะฮะท่านผู้ชมขออย่างเดียวอย่าเป็นเพื่อนเราเผาเรือนก็แล้วกัน คนปลายซอยนะครับอ่านะครับอันนี้ก็เรียกว่า วันนี้ก็เป็นบทความที่นะฮะแหลมคม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะฮะเหมือนเดิมหลังจากนะหายป่วยไป สองสาม วัน